สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม มื้อนี้เรื่องงามยามดี วันที่เท่าใดล่ะ <laughs> วันที่ห้านะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล ซี ศูนย์ สอง แปด นะครับของพี่ดอน นะครับอยู่บ้านส้มป่อย ตำบลค้อทองอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็น แอล ซี ศูนย์ สอง แปด ไอ้เราทายอยู่บ่เราอะ พี่เป็นคนเกษตรวิสัยเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ร้อยเอ็ด ปลาเดียดสิเมื่อละไอเราเลือกเอาอุปกรณ์สามชิ้นนะครับเป็นใบมีดดันดินนะครับเป็นพานสองสองห้า E Pro นะครับตัวนี้เราไทยเลือกยังแกนโลกนี่ <laughs> เราไปหามือฝนตกแห้งๆเลย <laughs> ไปยื่นเอกสารเอาโรตารี่นำนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี เป็นตัวมาตรฐานของสี่สิบแรงนะครับ แอล สี่ศูนย์ สอง แปด เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วนะครับ แอล สี่ศูนย์ หนึ่ง แปด เป็น แอล สี่ศูนย์ สอง แปด ทั้งเบิดเลย ครับใส่โปรดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีดาวบ่ต้องใส่เงินเลยมือรับรถนะครับ เซลกากระซอยไป มันดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันดาวอยู่ สามหมื่นห้าพัน นะครับเซลกากระซอย สามหมื่นห้าพัน ไปเลยมือรับรถบ่ต้องใส่เงินเลยจักบาทนะครับ ค่างวดตกปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท แปดปีนะครับงวดน้อยๆเดือนละ สองพัน นะครับสำหรับ แอล ซี ศูนย์ สอง แปด โปรเดือนมิถุนายนนี่ก็ใส่โปรฟรีดาวได้อยู่นะครับ แอล ห้าสิบสอง ก็ใส่โปรฟรีดาวได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้แต่ว่า งวด แอล ห้าสิบสอง สิสูงแน่นะครับปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทครับงวดน้อยๆ สองพัน คือกัน ตัวนี้ก็พอดี รับจ้างนี่ตัวนี้ครับเหมาะเลย <laughs> พูดเราเราว่าไทยบ่เราว่า ไทยในแม่นอนแต่เรายังเบิ่งผู้อื่นเนาะ
เบิ่งได้อยู่หาเบิ่งเจ้าของ
<laughs> เบิ่งเจ้าของนี่แม่เนาะ <laughs> โอ้เราหาเงินเก่งแล้วดูเถอะเด้ <laughs> เห็นหลายอย่างครับรับจ้าง เอาทุกอย่างแล้วว่าแต่ได้เงินของแถมสองรถพ่วง แจ็คแมนโอแมนดิ อย่าเฝ้าเปิดได้ครับเบียร์นั่น
เปิดได้แล้วนางเขาด้วยนี่บ่
<laughs> บูเด่นเบิดอายุแล้วบ่
บ่ได้เว้าเล่นได้เพิ่นนี่
บ่ายสามหกนาทีเขาผลิต นะมันทันได้แม่นย่ามมันแรงๆจังกิน
กาแฟแก้วละแสนเลย
เกี่ยวละแสนแล้วก็ไปกินมาแล้วกาแฟ โตเข้มเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีค่าบำรุงเอ่อฟรีค่าอะไรและบำรุงรักษาหนึ่งปีหรือหกร้อยชั่วโมงนี่ยังได้อยู่นะครับ ได้เบิดทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวก็ได้อยู่ นะครับนี่ โอ้แต่ตัวนี้ก็หลายพันแล้วเด้สี่พันห้าพันแล้วเด้ครับ มาทานอยู่เด้ ครับราคาเงินสดอยู่หกแสนสามหมื่นห้าพันนะครับ หักส่วนลดแล้ว นี่แหละสำหรับลูกค้าที่อยาก ซื้อเงินสดนะครับอุปกรณ์สามชิ้น ถ้าเป็นเงินสดนี่พันหาพันหกเลือกก็เลยนะครับราคามันต่างกันอยู่พันเดียวนะเดี๋ยวสิขอส่วนลดเนี่ยใส่ ครับแต่ว่าไฟแนนซ์ต้องตั้งตามที่ไฟแนนซ์กำหนดมานะครับพันหกสิแพงก็พันหาอยู่พันหนึ่ง ค่างวดก็สิแพงกันขึ้นไปอีกประมาณหลักสิบนี่แหละบ่ถึงร้อยดอกนะครับ ลักษณะการใช้งาน บ่คือกันนะครับพานหกเป็นพานไถดินละเอียดนะครับไถดินทรายดินบ่แก่นนะครับหญ้าบ่หลาย นี่ล่ะเป็นพานหก แต่เฮาเลือกเอาพานห้านี่เพื่อนะครับเพื่อไปไถกบต่อฟางกบหญ้าหลายๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่ เป็นสายรับจ้างแนะนำเอาพานห้านะครับได้เบิดทุกสภาพงานปลาเดียดได้เราตั้งไว้นี่ ซื้อคิงนิ่งได้นี่ ปวด เห็นบ่ครับ มาว่าท่านเราเราตั้งไว้แล้วแล้วเราสิเมื่อแล้วเรา ฟ้าถ่ายรถเราขึ้นละ <laughs> มื้อนี้มากับป้าเดียดกับเสี่ยวอุ่มนะครับพวน ซุ่มนี่แถมมาเลยครับนี่ไอ้เรากำเต็มกำเลยเห็นบ่ แถมมาแต่บ่ได้เว้าซื่อๆนะครับมันสองรถพ่วงมันบอกบ่เบิด <laughs> นี่แหละประมาณนี้แหละนะครับเอา สำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับมื้ออื่นนี่เซลกาน่าจะยังบ่ทันได้ไปส่งมื้อฮื้อนะครับ ของ ยังบ่ทันฮู้ว่าของคุณพ่อ สอนหรือของพี่ อยู่ชื่อหยังล่ะเฮ้ยอยู่ชนุมาน <laughs> ผลบ่ทันได้ออกนะครับรอผลประเมินก่อน นะครับเป็น แอล ห้า สอง สอง แปดก็พอดีละโรตารี่มาพอดีโรตารี่เบิดนะครับเดี๋ยวนี้ ประมาณนี้ละไอ้เราเคยขับแล้วก็เลยบ่ได้ลองไทยมื้อนี้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งจังซี่เลยนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์บ่ว่าสิเป็นจักแรงมา ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาบ่ซื้อบ่ว่า <laughs> นะครับ ของแถมเอาบ่เอาก็สิให้ คือเก่า นะครับประมาณนี้ละนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ